สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money tfex นะครับ เติม tfex เข้ามาอีกนิดนึง เอาละครับ วันนี้พี่แดงก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็มาแชร์ไอเดีย เทคนิคการปรับแต่งกราฟ tradingview สำหรับเทรดเดอร์ที่เทรด TFEX SET ห้าสิบ หลายท่านอาจจะเคยเปิดกราฟ TFEX SET ห้าสิบ ผ่านโปรแกรม tradingview แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมกราฟมันไม่ค่อยเหมือนกันเลยถ้าเป็นกราฟ day ไม่มีปัญหาแต่พอเป็นกราฟชั่วโมงปุ๊บกราฟมันไม่เหมือนกันเทรดเดอร์ท่านไหนที่ใช้เทคนิคแท่งเทียน หรือกราฟกลับทิศต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น เทคนิคนี้พี่แดงเชื่อว่าถ้าเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดด้วย tradingview เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะทราบแล้วแหละ แต่สำหรับเทรดเดอร์ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาเทรดใหม่ แล้วก็เทรดผ่าน tradingview เพราะว่าเครื่องมือมันเยอะถูกไหมจะได้รู้เอาไว้ว่ามันต้องมีการปรับแต่งอะไรบ้างเล็กน้อย เอาละสำหรับวันนี้พี่แดงก็มีเรื่องจะมาแชร์ไอเดียในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างหุ้น Forex Bitcoin แล้วก็ TFEX เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลองติดตามกันเลยแล้วกัน รู้หรือไม่ครับว่ามีคนค้นหาคำเหล่านี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยในทิศทางของการลงทุนนะ ต้องบอกว่านักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์หลายท่านเนี่ยเข้าสู่วงการนี้มาจากหุ้น เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีมานานละหลายสิบปี ต่างประเทศก็ยิ่งมีมานานละ ในไทยเองเราเนี่ยหนังสือหุ้น คลิปวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับหุ้น บทความหรือเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวกับหุ้นเนี่ยมันมีมานานละ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเป็นจำนวนมาก แต่การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันคืออะไร ถ้าสมมติว่าให้พี่แดงเปรียบเปรยเนี่ยการลงทุนซื้อหุ้นก็เปรียบเสมือนกับเราเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกับกิจการนั้นๆ สมมุติว่าเรามีเงินหนึ่งล้านบาท เราเอาไปซื้อหุ้นบริษัทใดบริษัทหนึ่งบริษัทนั้นมีมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้าน เท่ากับว่าเราลงไปหนึ่งล้านเนี่ยมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของบริษัทนั้นเอง เพราะฉะนั้นพี่แดงจึงบอกว่าเราเป็นผู้เข้าร่วมลงทุนหุ้นของบริษัทนั้นๆ เพราะว่าจำนวนหุ้นของเรามันน้อย ไม่มีสิทธิ์เข้าไปร่วมประชุมอยู่แล้ว แต่การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อด้อย ข้อดีก็คือถ้าสมมุติว่าบริษัทบริหารงานจนได้กำไรเนี่ยเราก็จะได้เงินปันผล รวมทั้งถ้าบริษัทนั้นมีการเติบโตเกิดขึ้น เราก็จะมีส่วนต่างของราคาซื้อกับราคาขาย ก็คือ Capital Gain ของหุ้นที่เราไปซื้อ สมมุติว่าเราซื้อหุ้นเริ่มแรกเนี่ยเราลงทุนที่หุ้นละสิบ บาท วันเวลาผ่านไปปรากฏว่าหุ้นนั้นมีการเจริญเติบโตซื้อทรัพย์สินเข้าบริษัทมากขึ้นทำให้การประเมินมูลค่าของบริษัทเนี่ยขึ้นมาเป็น สิบสอง บาท เพราะฉะนั้นเราจะมีส่วนต่างก็คือ สอง บาทก็คือ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ หากเราขายหุ้นปั๊บเราก็จะได้ส่วนต่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เงินปันผลในระหว่างทางที่เราที่เราถือมา ในส่วนของข้อด้อยของหุ้นเนี่ยพี่แดงเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้ เพราะว่าหุ้นมันซื้อได้เฉพาะขาขึ้นขาลงเนี่ยเราก็ต้องขาดทุนพร้อมกับบริษัทนั้นด้วย พร้อมกับกิจการนั้นด้วย ถูกไหม เพราะเราเป็นผู้เข้าร่วมลงทุน สมมุติว่าหุ้นราคา สิบ บาท เราเข้าไปปุ๊บบริษัทเกิดภาวะเศรษฐกิจไม่ดี หุ้นเหลือแค่ เก้า บาท เราก็ต้องขาดทุนด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าซื้อหุ้น ถ้าในสายของ วี ไอ เนี่ย วี ไอ ก็คือซื้อด้วยมูลค่าของหุ้น ซื้อด้วยคุณค่าของบริษัท เขาก็ถือว่าช่วงวิกฤตแบบเนี้ย อย่างเช่นทุกวันนี้ครับ ตอนนี้หุ้นกำลังลงถูกไหม เขาก็ช้อนซื้อเข้าซื้อ เพราะว่าในจำนวนเงินที่เท่ากัน เขาจะซื้อหุ้นได้ปริมาณที่มากกว่า พอเขาซื้อหุ้นเขาก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำ แต่ถ้าสมมุติว่าในมุมมองของเทรดเดอร์ เทรดเดอร์เนี่ยเขาจะมองส่วนต่างของราคา หุ้นก็เลยจะซื้อได้เฉพาะขาขึ้น เขามองหาจุดต่ำสุด แต่มันยังไม่มีจุดต่ำสุดให้กับเขาได้เห็น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่มีจังหวะได้ซื้อ กลายเป็นว่าหุ้นเนี่ยก็เลยเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เป็น วี ไอ ยิ่งหุ้นลงก็ยิ่งซื้อ แต่ถ้าเป็นสายเทรดเดอร์เนี่ยยิ่งลงก็ซื้อไม่ได้ แต่คนที่ซื้อหุ้นแล้วจังหวะที่หุ้นลงเนี่ยก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน เพราะว่าเงินที่ตัวเองเอาเงินเก็บไปลงทุนเนี่ยมันลดลงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ต่อมาที่เกิดขึ้นก็คือ TFEX TFEX หรืออนุพันธ์ อนุพันธ์เนี่ยมันเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า สมมุติว่าเรามองว่าบริษัทเนี่ยยังไงสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดีมันต้องลงแน่ๆ หรือค่าเงินมีการอ่อนค่าแข็งค่าบริษัทที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับค่าเงินเนี่ยมันจะต้องขึ้นหรือลงแน่ๆ การที่เราไปซื้อสัญญา tfex หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยก็จะได้เปรียบ รู้ว่าตอนนี้ตลาดลงปั๊บเขาก็เปิด short ก็จะได้กำไรทั้งขาลงนั้นด้วย หรือแม้กระทั่งพี่แดงสมมุตินะครับซื้อหุ้นปตท.เอาไว้ แล้วปรากฏว่าหุ้นปตท.เนี่ยเราตั้งใจจะถือจนตราบชั่วฟ้าดินสลาย เราก็ถือหุ้นตัวนั้นไปแต่มันไม่มีหุ้นตัวไหนครับที่พุ่งขึ้นเฉียง สี่สิบห้า องศาแบบสวยงาม ถูกไหม มันก็ต้องมีบางช่วงที่ต้องตกลงมาบ้าง ไอ้ช่วงที่ตกลงมาเนี่ย ถ้าหากว่าคนที่ซื้อแค่หุ้นอย่างเดียว เขาก็จะถือหุ้น แล้วก็รอจังหวะที่กำไร หนึ่งแสน ก็จะลดลงเหลือ ห้าหมื่น ตรงนั้นแหละครับ ที่เป็นจุดวัดใจ ถูกไหม อาจจะปิดกำไรเอาแค่ ห้าหมื่น ก็ได้ แต่สำหรับคนที่มีความรู้ในเรื่องของ tfex เนี่ยจังหวะที่ขึ้นไปถึง หนึ่งแสน ปั๊บ แล้วเริ่มย่อ เขาก็จะเปิด short ปตท.หมายความว่าถ้าหุ้นปตท.ลงเขาก็จะได้กำไร มูลค่าที่เขาซื้อหุ้นเนี่ย ตรงนั้นมันลดลงจากแสนหนึ่งเหลือ ห้าหมื่น แต่พอดีเขา short tfex ปตท.กลายเป็นว่าช่วงจังหวะที่ลงเนี่ยเขาได้กำไรมาอีก ห้าหมื่น กลายเป็นว่ากำไรเขากลายเป็น หนึ่งแสน เท่าเดิม แล้วพอจังหวะที่ปตท.จะโงหัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ปิดสัญญา short เก็บกำไรมาแล้ว ห้าหมื่น ของ tfex หลังจากนั้นปตท.ก็ขึ้นต่อ พอขึ้นต่อเขาก็ได้กำไรกลับไปไปที่แสนหนึ่งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น tfex ข้อดีก็คือการซื้อขึ้นก็ได้ ซื้อลงก็ได้ แต่ tfex เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะหุ้นนะครับ ยังมีอีกหลายๆผลิตภัณฑ์ ออปชั่นก็ใช่ ก็เป็นหนึ่งใน tfex อย่างช่วงวิกฤตที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็มีเทรดเดอร์บางท่านที่ได้กำไรจากการซื้อขายออปชั่นเป็นหลักพันหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์ก็มีเหมือนกัน แต่ทั้งหุ้นทั้ง tfex เนี่ย ก็คืออยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นข้อด้อยของเขาเลยก็คือมันมีช่วงเวลาทำการ ช่วงเวลาทำการเนี่ยก็คือจะเปิดช่วงเช้า ช่วงเช้าหุ้นก็เปิดประมาณ สิบโมงถูกไหมครับ ปิดเที่ยงครึ่ง แต่มันจะมีช่วง pre open อ่าแต่ TFEX เนี่ยจะเปิดก่อนก็คือประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า แล้วก็ปิดเที่ยงครึ่ง ในส่วนของตอนบ่ายอ่าก็จะเปิดประมาณบ่ายสองครึ่งถ้าเป็นหุ้นนะครับ ส่วน TFEX จะเปิดเร็วกว่าก็คือบ่ายสองสิบห้า แล้วก็ปิดช้ากว่าด้วยนะ ปิดไปที่สี่โมงห้าสิบห้า เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเปิดประมาณช่วงละ สอง ชั่วโมง โดยประมาณนั้น ข้อด้อยของหุ้นกับ TFEX เลยก็คือกราฟเนี่ยมันไม่ต่อเนื่อง เนื่องจากมันมีเวลาทำการไงครับ มันมีเวลาเปิด มีเวลาปิด ที่สำคัญเสาร์อาทิตย์ก็ปิดด้วย เสาร์อาทิตย์ปิดไม่พอนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ปิด พอนักขัตฤกษ์ประเทศไทยเราเยอะไหมครับ อย่างสงกรานต์เนี่ยปิดกันที สามสี่ วัน ปีใหม่หยุดแล้วหยุดอีก ไหนจะวันเทศกาลซึ่งตรงกับวันหยุดที่เกี่ยวกับทางด้านศาสนา ก็เลยทำให้บางครั้งหยุดยาว สี่ห้า วันเนี่ยมีมากเหลือเกิน การที่เราหยุดยาวแล้วตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยปิด มันเป็นข้อเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าตลาดโลกเนี่ยมันเปิด ตลาดโลกเปิดถ้าสมมุติว่าทางสหรัฐอเมริกามีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ หรือตัวเลขค่าเงินที่มันมีผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยทำให้พอเปิดตลาดไทยมาเนี่ยหุ้นมันก็เลยกระโดด เพราะบริษัทที่มันมีส่วนได้ส่วนเสีย หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศ เช่น โรงงานไฟไหม้ นี่ก็เกิดขึ้นมาบ่อยแล้วที่ทำให้เทรดเดอร์และนักลงทุนเจ๊งกันไป ตอนวันหยุดยาวเนี่ยโรงงานไฟไหม้เปิดเช้ามานี่คือจบเกมเลย เทรดเดอร์หลายท่านก็เลยหันมาตัวเลือก choice ที่ สาม ก็คือในเรื่องของ Forex แต่ Forex เนี่ยมันจะเป็นโบรกเกอร์ของต่างประเทศ Forex จริงๆ แล้วมันก็คือการแลกเปลี่ยนค่าเงิน ซึ่งปัจจุบันนะครับ Forex ในไทยก็เปิดแล้วเป็นหน่วยย่อยที่อยู่ใน TFEX ค่าเงินในปัจจุบันที่เทรดได้ในประเทศไทยก็คือมี ยู เอส ดี ที เอช บี ก็คือไทยบาท แล้วก็ ยู เจ แล้วก็ อี ยู อ่าในอนาคตไม่แน่ก็จะมีเข้ามาเพิ่มอีกเรื่อยๆ Forex เนี่ยข้อดีที่เทรดเดอร์เราหันไปเทรดต่างประเทศเลยก็คืออย่างที่ หนึ่ง มันเปิดตลอด ห้า วันทำการ จริงๆ มันเปิด เจ็ด วันนะครับ เพียงแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยธนาคารเขาปิด พอธนาคารเขาปิดเนี่ยการแลกเปลี่ยนค่าเงินตราอะไรต่างๆ มันน้อยโบรกเกอร์ก็เลยปิดซะเลยนะครับก็เลยถือว่าเปิดแค่ ห้า วันทำการแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะนั่นหมายความว่าทำให้กราฟเทคนิคเนี่ยมันต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้สายเทคนิคการเล่นกราฟต่างๆ หรือแม้กระทั่งการใช้เครื่องมือในการช่วยเทรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นสูง คนก็เลยชอบไปเทรด Forex อ่ามันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้นักลงทุนหรือเทรดเดอร์ที่ในช่วงกลางวันทำงาน ก็หันมาเทรดเอาช่วงกลางคืน เพราะว่า Forex เป็นต่างประเทศถูกไหมต่างประเทศประเทศไทยเรามืดของเขาสว่าง อย่างอเมริกาเนี่ยเวลาที่กราฟมันขยับก็ประมาณสักทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยโอ้ขยับดีเลย เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์ท่านไหนที่ทำงานประจำก็เลยชอบที่จะเทรด Forex ตอนกลางคืน แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยโดยส่วนตัวของพี่แดงนะ พี่แดงว่ามันก็เหนื่อยนะเทรดทั้งหุ้นเทรดทั้ง Forex เนี่ยมันเช้ายันดึกเลยนะ แต่ Forex มันก็ยังมีข้อด้อย ตรงที่ว่าจริงๆ ค่าเงินมันขยับไม่เยอะ แต่มันเป็นสินค้าที่สามารถทำ leverage สูงขึ้นได้ leverage หมายความว่าไง หมายความว่าเขาเรียกตัวคูณแล้วกัน เป็นเรื่องตัวคูณ สมมุติเรามีเงินร้อยแล้ว leverage สิบ เท่า ก็กลายเป็นว่าเปรียบเสมือนเรามีเงิน หนึ่งพัน ไปเทรด ถ้า leverage ร้อยเท่าก็เปรียบเสมือนว่าเรามีเงินหมื่นไปเทรด คราวนี้ตัวโบรกเกอร์ Forex แต่ละที่เนี่ยก็จะให้ leverage มาที่ไม่เท่ากัน บางที่ก็ให้ร้อยเท่า บางที่ก็ให้พันเท่า บางที่ก็ unlimited โอ้โห แบบเรียกว่ากราฟขยับนิดเดียวเนี่ยเราสามารถ take กำไรหรือเสียตังค์ <laughs> ได้กำไรหรือเสียตังค์เนี่ยมากมายมหาศาลได้เลย ขึ้นอยู่กับการวางแผนการเทรดของเทรดเดอร์แต่ละท่าน แต่กราฟจริงๆมันขยับไม่เยอะนะครับ ใช้ leverage แต่ก็ยังมีเทรดเดอร์หลายท่านที่จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเต็มที่เลยเต็มเหนียวเลย อยากจะเทรดวันเสาร์อาทิตย์ล่ะทำยังไงดี แล้วก็ค่าเงินอ่ะมันขยับน้อยมันต้องรอข่าว เอาอะไรที่มันหวือหวากว่านั้นได้ไหม เขาก็เลยมาหันมาเทรดที่ Bitcoin Bitcoin หรือเหรียญดิจิตอลต่างๆเนี่ยจะเปิด เจ็ด วันทำการเลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกว่าไม่มีวันหยุดพักกันเลย ตัวเหรียญดิจิตอลเนี่ยพี่แดงไม่เทรดเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่อยากจะเปิดหน้าจอแล้วอะอยากจะใช้ชีวิตตัวเราเองถูกไหมในสมัยก่อน เพราะฉะนั้นแต่ก่อนที่พี่แดงเทรด Forex ก็ไม่ได้เทรด Bitcoin เลย เพราะว่าไม่เอา แล้วก็ Bitcoin เวลามันกระชากเนี่ย โอ้โห กระชากทีแบบร้องขอชีวิตเลยถูกไหมเออแล้วเวลานิ่งก็นิ่งไปเลย <laughs> เพราะฉะนั้นหลายท่านก็เลยมาเทรดที่ Bitcoin เพราะรู้สึกว่ามันหวือหวาดี บางทีแบ่งเงินมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนต่างๆเนี่ยเออแล้วเราก็มาลงที่ Bitcoin แล้วก็ซื้อไว้สักครั้งหนึ่งแล้วก็ถือยาวเลย ก็มีทำให้เป็นเศรษฐีกันมาหลายคนแล้ว เอาละ ในเมื่อเรารู้ถึงข้อแตกต่างพวกนี้แล้วเนี่ย แล้วรู้ไหมครับว่าอะไรที่คนสนใจแล้วก็เทรดมากที่สุด อ่ะเดี๋ยวพี่แดงจะให้ดู พี่แดงเข้ามาที่ Google Trend นะครับ แล้วจะพิมพ์คำว่าหุ้น อ่า ค้นหาคำว่าหุ้นลองดู นี่ค้นให้ดูสดๆเลย ถ้าเราค้นหาคำว่าหุ้นเนี่ย แล้วพี่แดงใช้จำนวน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาก็คือ หนึ่ง ปี อ่า พี่แดงค้น ค้นที่เว็บไซต์ก่อนละกันนะครับ ค้นที่เว็บไซต์มันมีค้นเว็บไซต์ค้น YouTube ค้นอะไรต่างๆ ครบหมด พี่แดงค้นที่เว็บไซต์ก่อน เพราะว่าเวลาเรา search จาก Google ส่วนใหญ่เราก็ search จากเว็บไซต์ ตรงนี้คือ Google Trend นะครับ สิ่งที่บอกตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อย ตรงนี้คือ ศูนย์ นะครับ ในย้อนหลัง สิบสอง เดือน เราจะเห็นว่าคนสนใจค้นหาคำว่าหุ้นเนี่ย เรียกว่าจะตลอดเวลาเลย คำว่า หนึ่งร้อย ให้เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีคนค้นหาหุ้นเนี่ย เรียกว่าแทบจะทุกวันทุกเวลาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ถ้าเป็นหุ้น แล้วรู้ไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าเราไปเปรียบเทียบกับ Forex Forex ที่เราเห็นโฆษณากันเยอะแยะมากมายในแฟนเพจ เราจะเห็นโฆษณาเยอะแยะเลย แต่เชื่อไหมครับว่าคนค้นหา Forex ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนค้นหาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ค้นหา Forex เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อย่างถ้าจุดที่มันพีคๆสุดอ่ะก็ประมาณนี้ นี่จุดพีคสุด คนไปค้นหาในเรื่องของหุ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ค้นหา Forex ก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เปรียบให้พี่แดงต้องการให้รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เราเดินไปเจอกันบนท้องถนนเจอกันในเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางคนก็ทักเราว่าเฮ้ยทำไมไม่เทรด Forex ล่ะ Forex เนี่ยคนเทรดกันเยอะแยะเทรดกันทั่วโลกอันนี้เฉพาะในไทยนะข้อมูลตรงนี้พี่แดงค้นหาที่ไทยนะเขาเทรดกันเยอะแยะไปหมดเลยได้กำไรมากกว่าเชื่อไหมครับว่ายังไงซะคนก็ยังค้นหาน้อยอยู่ดีนะแล้วพี่แดงเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งก็คือ Bitcoin ถูกไหม Bitcoin อ่า Bitcoin นี่คือสีเหลืองนะครับ Bitcoin กับ Forex เนี่ยใกล้เคียงกันเพราะว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่ค้นหา Forex ก็เทรด Bitcoin อะครับก็ส่วนใหญ่ใกล้เคียงกันสังเกตได้ว่าตัวเลขของ Forex กับ Bitcoin เนี่ยไล่เรียงกันเลยทีเดียวในขณะที่หุ้นเนี่ยดำโด่งโด่งอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าหุ้นเนี่ยเปิดมานานมีคนมีความรู้เยอะแล้วคนก็มองว่าปลอดภัยกว่าถึงแม้มันขยับไม่หวือหวาแต่เรายังเป็นเจ้าของในสินทรัพย์นั้นๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราถือปุ๊บแล้วมันลงก็ยังพอได้เงินปันผลอ่าพี่แดงให้ให้มองมุมนี้นะครับ สุดท้ายเชื่อไหมครับว่า TFEX ให้ทายกันเลย TFEX เนี่ยสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรืออนุพันธ์ของประเทศไทยเราเนี่ยมีคนค้นหามากน้อยแค่ไหนอ่ะกด enter เป็นสีเขียวนะครับนี่เลยครับถ้าดูกราฟแท่งเนี่ยเรียกว่าไม่มีคนค้นครับถ้าดูกราฟข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับ TFEX ค้นหาน้อยกว่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งตลอดเลยน้อยกว่าหนึ่งเรียกว่า TFEX แทบจะไม่มีใครค้นหาเลยอ้าวแล้วอย่างนี้พี่แดงชวนมาเทรด TFEX ทำไมล่ะครับพี่แดงอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่มีคนค้นหาน้อยไม่ได้หมายความว่าสินค้ามันไม่ดีนะจริงๆคนที่มีความรู้ในทุกๆเรื่องของการลงทุนหรือการเทรดเนี่ยอย่างสมมติพี่แดงสมมติแค่สี่ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือหุ้น Forex Bitcoin TFEX เนี่ยถ้าเทรดเดอร์หรือนักลงทุนท่านไหนที่รู้ถึงข้อจำกัดของสินค้าแต่ละประเภทเนี่ยจะได้เปรียบอย่างสมมุติว่านักลงทุนที่เทรดแต่หุ้นอย่างเดียวเนี่ยพอจังหวะหุ้นลงช่วงนี้นะเขาทำอะไรครับได้แต่นั่งกอดอกแล้วก็น้ำตาตกเหงื่อตกถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าคนที่มีความรู้ในเรื่องของ TFEX เขาก็จะไปซื้อออปชั่นอ่าไปซื้อออปชั่นว่าอ่าฉันมีเงินที่จะวางเดิมพันตรงนี้เนี่ยสมมุตินะสัก หนึ่งแสน บาทมองว่าตลาดหุ้นเซ็ตเนี่ยจะลงลึกเลยอย่างลุงฉลกพี่แดงเห็นผ่านๆก็คือคลิปเขาบอกจะลงไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดซึ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาเอาเงิน หนึ่งแสน วางไว้เลยซื้อออปชั่นไว้ว่ามันจะต้องลงแน่ๆแล้วปรากฏว่าหุ้นลงมาสมมุตินะสามสิบจุดเขาได้ไปล้านหนึ่ง เขาได้ไปล้านหนึ่งละ เห็นไหมครับ การที่ไม่มีความรู้เนี่ยจริงๆแล้วมันเสียเปรียบนะ การมีความรู้ที่ครอบคลุม รู้ถ่องแท้และครอบคลุมเนี่ย พี่แดงมองว่ามันคือจุดได้เปรียบของทั้งเทรดเดอร์แล้วก็นักลงทุน ถูกไหม พี่แดงเลยอยากให้หันมามอง TFEX ถึงแม้การค้นหาหรือความรู้ต่างๆ มันจะหาได้ยาก ต้องบอกเลยว่าความรู้เรื่อง TFEX เนี่ยหายากกว่า Forex อีกนะ หายากกว่า Bitcoin หรือเหรียญดิจิตอลต่างๆอีก แต่พี่แดงยังมองว่ามันเป็นข้อดีในอนาคตที่เราจะต้องศึกษาและก็เรียนรู้ ยังไม่รวมถึงเรื่องของภาษีต่างๆ ที่มันยืดหยุ่นลดหย่อนอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับ กำไรที่ได้จากการซื้อขายหุ้นแล้วก็ TFEX ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ เขาหักภาษีไปเรียบร้อย แวตก็ไม่ต้องเสีย เพราะเขาถือว่าเป็นเป็นตัวเงิน แต่ในขณะที่ Forex เนี่ยเขามองว่าเป็นเหมือนการทำธุรกิจ ในส่วนของ Bitcoin ก็ยังถกเถียงกันไม่เลิกในเรื่องของการแสดงหลักฐาน ถูกไหม แต่หุ้นและ TFEX ไม่ต้องแสดงหลักฐาน ไม่ต้องแสดงเจตจำนงใดๆ ก็คือไม่ต้องเสียภาษี เขามีเก็บแวตอะไรในนั้นไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือหัวข้อเรื่องแรกที่พี่แดงจะเล่าให้ฟังว่าถ้าหากวันนี้เนี่ยเราเข้ามาในช่วงนี้นะ ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นที่จะลุยตลาด TFEX กันแบบจริงๆจังๆ แล้วพี่แดงก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันก็คงไม่พ้นกับต่างประเทศ เพราะว่าจริงๆที่ต่างประเทศเนี่ยสินค้าทางการเงินที่ซื้อขายได้ดีและคล่องเลยนะ ก็คือ TFEX และ อี ที เอฟ ในประเทศไทย อี ที เอฟ อาจจะยังไม่เยอะ แต่ในต่างประเทศเนี่ยซื้อขาย อี ที เอฟ กันเป็นว่าเล่นเลย แล้วก็ฟิวเจอร์ สัญญาฟิวเจอร์ของเขามีแทบจะอยู่ในหุ้นแทบทุกตัว แต่ในไทยเราเนี่ยอาจจะยังความรู้ในเรื่องของ TFEX ไม่มากเท่าไหร่ แต่พี่แดงเชื่อว่ามันคือเทรนด์ในอนาคตนี้ ก็เป็นยังไงก็เดินทางไปพร้อมกัน พี่แดงก็ไม่ได้เก่งนะครับ พี่แดงก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกัน อ่า ก็ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ได้เก่ง เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะมีความรู้ข้อมูลมาจากในเรื่องของการเทรดสายอื่นมาก่อน เอาละไปเรื่องต่อไป อันนี้คือเรื่องแรก <laughs> นะครับ เรื่องที่สองที่วันนี้พี่แดงจะมาแชร์ไอเดียก็คือ อยากจะมาเปรียบเทียบกราฟ TFEX SET ห้าสิบ ให้ดูว่าถ้าเราเปิดผ่าน Streaming เราเปิดผ่าน mt4 เราเปิดผ่าน TradingView เนี่ยมันเหมือนกันไหม เพราะว่า สาม แพลตฟอร์มเนี้ยพี่แดงมองว่าในอนาคตเนี่ยเราก็เทรดกันแค่ สาม แพลตฟอร์มนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะ แต่หลายท่านก็จะมี eFin เนาะ ปกติแล้ว eFin พี่แดงไม่ค่อยไม่ค่อยได้เทรด เพราะรู้สึกว่ามันมันรก แต่ว่าเราไม่ได้แบบสาย scalping เก็บแบบละเอียดยิบๆแบบนั้น พี่แดงเทรด time frame day ซะด้วยซ้ำ เพราะก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูใน eFin เอาแค่กราฟใน streaming ก็พอแล้ว เอาละพี่แดงจะเปิดให้ดูในส่วนของ mt4 ก่อน อันนี้เป็นกราฟ TFEX SET ห้าสิบ นะครับ เป็น Series Z Series Z ก็คือจบเอาตอนธันวาปีนี้ อันนี้เป็นกราฟ TFEX Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เอส ห้าสิบ แซด สองสาม นะครับ ก็คือเป็นซีรีส์ของสุดท้ายของปีละ เอาละกราฟ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นแบบนี้ คราวนี้พี่แดงจะเปรียบเทียบโดยการให้ดูกราฟของ Set Trade ก่อน กราฟของ Set Trade นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอส ห้าสิบ แซด สองสาม เป็นซีรีส์เดียวกันนะ พี่แดงจะให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ ตั้งแต่มันกระโดดลงมา สังเกตว่าการกระโดดลงมาเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันนะ การกระโดดลงมาตรงนี้นะ เหมือนกัน กราฟแท่งถัดไปเราลองไล่ดูเหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด อ่ะจะมีความต่างอยู่นิดนึงก็คือถ้าเราเทรดใน mt4 เนี่ยมันจะมีขีดตรงนี้มาหน่อยนึง แต่ตรงนี้ไม่มี ใช่ไหมครับ จะมีขีดตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ มีกางเขนสามตัวเนี่ย แล้วก็มีขีดหนึ่งขีด ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยกางเขนสามตัวแต่ไม่มีขีดอ่าใน mt4 ของทาง Top Trader เนี่ยจะมีโบรกเกอร์บลที่ co กับ Top Trader อยู่เจ็ดโบรกเกอร์นะครับ ก็ทั้งทั้งเจ็ดเนี่ยก็จะต้องมีขีด เพราะเขาเรียกว่า mark to market เป็นการจบตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทางโปรแกรมเนี่ยก็จะ mark เอาไว้ mark to market ว่าจบตลาดเท่านี้อ่าช่วงจบตลาดมันจะมีกระโดดบ้างเล็กน้อยนะครับเนี่ยก็จะเป็นช่วงปิดเช้าปิดบ่าย ปิดเช้าปิดบ่าย ข้อด้อยของการ mark to market คืออะไร ก็คือถ้าสมมุติว่าเราใส่ indicator ไอตัว mark to market เนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ indicator เนี่ยมันเบี้ยวเบี้ยวเพี้ยนเพี้ยนบ้างเล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้นครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ราคา mark to market เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอก อันนี้ก็ต่างกันนิดนึง เห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียกว่าจะแทบจะเท่ากัน อันนี้ก็ต่างกันนิดนึง อ่า นิดนึง แต่ว่ามันจะมีผลในเรื่องของมันนับเป็นหนึ่งแท่งไง พอมันนับเป็นหนึ่งแท่งแล้วก็มีราคาปิดด้วยเนี่ย มันก็เลยทำให้ indicator บางตัวมีการเพี้ยน แต่ถ้าเราไม่ได้มองแบบละเอียดยิบยิบจริงๆเนี่ย พี่แดงเชื่อว่ามันไม่ได้มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเทรดใน streaming หรือ mt4 เนี่ย ค่าเท่ากัน อ่า ค่าเท่ากัน กราฟตรงกัน แต่ปรากฏว่าถ้าเรามาดูใน tradingview อ่า หน้าจอนี้เป็น tradingview เนาะ ก็จะเป็น set ห้าสิบ Index Future December สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Z เป็นซีรีส์ Z ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ พี่แดงจะให้ดูกราฟเหมือนกันไหมเอ่ย เหมือนไหมไม่เหมือนเนาะ จังหวะที่มันกระโดดปั๊บ อันนี้แท่งแดงใหญ่เลย อันนี้เป็นแท่งแดงสองแท่ง อ้าว ไม่เหมือนละ เห็นไหม เห็นไหมกราฟไม่เหมือนนะ ในตัว tradingview เนี่ย ถ้าเราจะเทรด set ห้าสิบ ไม่เหมือน กราฟไม่เหมือน เห็นไหม กราฟไม่เหมือนเลย เนี่ย กราฟตรงสองแท่งนี้ก็ไม่เหมือน ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนเพราะอะไร ให้เรามองดูข้างล่างสุด เห็นแถบตรง cursor พี่แดงไหมครับ ที่มันเขียนว่าวันศุกร์ ยี่สิบสอง กันยา สองสาม สิบสี่จุดสี่ห้า อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เราไปดูกราฟ mt4 mt4 เนี่ย มันจะจบที่ชั่วโมง เห็นไหมครับ เป็น สิบเจ็ด อ่า เป็น สิบเก้า เอ้ย เป็น เก้า เป็น สิบหก สิบห้า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ หมดเลยนะครับ แต่พอเป็นกราฟ tradingview เนี่ย มันจบที่ สี่สิบห้า เนื่องจากว่าเวลาที่กราฟ tfex เริ่มวิ่งก็คือ เก้าโมงสี่สิบห้า พอกราฟวิ่งปุ๊บ มันก็จัดการเลยครับ พัดขึ้นมาเป็นหนึ่งแท่งเทียน เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือในหน้าจอกราฟว่างๆ ให้เราคลิกขวาครับ พอคลิกขวาเสร็จเลื่อนมาด้านล่างสุดที่ว่า setting หรือการตั้งค่านะครับ พอเราคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ย เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ที่เขาเขียนว่า เวลาซื้อขายปกตินะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษรู้สึกจะเป็น regular อะไรสักอย่าง ส่วนไอตัวเลือกตัวข้างล่างเนี่ยก็คือ extend นะครับ พอดีพี่แดงตั้งค่าเป็นภาษาไทยมันเลยอาจจะงงๆหน่อย extend ก็คือยืดชั่วโมงการเทรด พอเราคลิกตัวล่างนะครับ ก็คือมันจะรวมเวลาที่ pre open ให้เราด้วย pre open ก็คือไอตัวช่วงที่แบบมันมีการจับคู่ซื้อขาย เอ ที โอ นะครับ ก็คือเป็นช่วงก่อนตลาดเปิด สังเกตว่าพอเราเลือกตัวนี้ปั๊บเนี่ย เวลาข้างล่างจะกลายเป็นตัวเลขที่ลงตัว ก็คือเป็น สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสองนาฬิกาตรงเนี้ยลงตัวละ คราวนี้เรามาลองเทียบกราฟครับ อ่า สังเกตไหมตรงเนี้ยคือช่วง pre open pre open กราฟเนี่ยก็จะตรงละ อ่า กราฟตรงเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพอเราปรับแต่งค่าแบบนี้ปั๊บเราก็จะได้กราฟที่มันตรงกันทั้ง tradingview ทั้ง mt4 แล้วก็ทั้ง streaming ก็ต้องบอกว่า streaming เนี่ยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราก็ดึง feed ข้อมูล Data มาจาก tradingview บางท่านเนี่ยที่เทรด tradingview แล้วบอกว่ากราฟมันไม่ค่อยตรง รวมทั้งตัวพี่แดงเองด้วย พี่แดงก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันสามารถปรับแต่งเพื่อรวมช่วงเวลา pre open ได้ด้วย กราฟมันตรงนะครับ กราฟมันตรง เพียงแต่ว่าเราจะต้องมาปรับแต่งมันบ้างนิดหน่อย แล้วคราวนี้เราก็สามารถที่จะใส่ indicator หรือจะดูกราฟแท่งเทียนจะดูนิสัยของกราฟการกลับตัวของกราฟเนี่ยได้โดยปกติเหมือนกับเทรดเดอร์ทั่วไป เราไปปรับแต่งสีกันเอาเอง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องปรับแต่งสีเราก็จะรู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีช่วงเวลา pre open ที่ตรงไหนบ้าง เอาละครับสำหรับวันนี้พี่แดงก็มาแชร์ไอเดียในเรื่องของการปรับแต่งกราฟ แล้วก็การค้นหาว่า TFEX พอมีคนมีความรู้มากขึ้นเนี่ยเราอาจจะเทรดสนุกมากกว่าหุ้นก็ได้ ถ้าเรามีความรู้ที่มากขึ้นในสินค้าแต่ละอย่างให้ถ่องแท้ พี่แดงเชื่อว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์หรือเป็นนักลงทุนที่ได้เปรียบแน่นอน สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ